ซื้อ skin ให้หน่อย
จะกินอะไร
ซื้อ skin ให้หน่อย
เท่าไหร่
1 ล้านบาท
แล้วมีอะไรแลกเปลี่ยนมันต้อง
อ่ะเอาอะไรแลกอ่ะ
มีอะไรแลกเปลี่ยนโอ้ยหน้า
หน้าเมือกชิบหายอ่ะ
สวยค่ะมันเป็นที่กล้องเธอเหอะ
แล้วจะเอาอะไร
ไปรับไปส่งเขา
กี่วัน
จนถึงสิ้นเดือน
โอ้โหเฮีย ได้ไหม skin ฉันน่ะ
ได้แต่ต้องทำตามสัญญาแค่นั้นแหละ
สัญญาอะไร
ไปรับไปส่งไง
โอเคได้
เท่าไหร่นะ 1,000
ชิวๆ 1,000 บาทครับน้อง เอ้ย ของจริงอ่ะขอบคุณมากเลยนะครับน้องแค่นี้โอ้ยโทษโทษแค่นี้พี่ก็มีคลิปไปทำ
เอ้ยอย่าบีบตรงสิ
skin รีวิวแล้วครับผม เดี๋ยวเจอกันเลยนะครับกับ Violet skin ตรุษจีนนะครับ แบบอลังการงานสร้างเงี้ยครับน้องโคตรเท่โคตรหล่อเลยครับ
คือมันมีความสำคัญกับการดำรงชีวิตขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช้แล้วเก่งขึ้นเยอะอะ
โอ้โห มันสวยสุดๆเลย มันสวยมากอ่ะ เฮ้ย
Explore the principles of heaven and earth.
เฮียอย่าง เท่ไม่รอด
Aspire to grasp the thousand changes of the cosmos.
มีอะไรอ่ะ ลอดประตูเหรอ ลอดประตูแล้วก็ห่อขี่มังกร โอ้โห อย่างเท่ โอเค ก็สวัสดีคนเฒ่าคนแก่วัยรุ่นเมกาที่ผ่านทางกันเข้ามานะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV นะครับผม โอเค หลังจากที่ผมนะครับ ได้ไปขอแฟนให้แฟนผมนะครับ ซื้อ skin นี้ให้นะทุกคน ผมก็จะมาจัดมันเลยนะครับ เพราะมันสวยมากเกินห้ามใจนะ โอเค คลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณแฟนของผมมากนะครับที่ใจดีซื้อ skin นี้ให้ผมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณแฟนน่ารักที่สุด น่ารักมากๆ หมายถึง Violet นะ เอ้ยล้อเล่นหมายถึงแฟนหมายถึงแฟน <laughs> อดใจไม่ไหวจัดไปเลยดีกว่า
Explore the principles of heaven and earth. Aspire to grasp the thousand changes of the cosmos.
โคตรสวยดูกี่ทีก็สวย ดูกี่ทีก็สวย ของแท้ เดี๋ยวลองไปทดลองดู ยิงก่อนยิงธรรมดายิงธรรมดา แปะ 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 แปะ
The universe brims.
แปะ แปะ
Distant starlight twinkles.
แปะ แปะ
My heart sets the course, hunting Sirius from afar.
แปะ เอ้ย เท่อะเอ้ย ขอยิงทีหน่อยแปะนี้ เฮ้ย ยิงแล้วแบบกระจายด้วย ขอลองกิ้งทีนึง โอ้โห มาดิ
The climate ever-changing.
มาดิ โยนระเบิดไปกูสองเลย เฮ้ย เยสมังกรออกมาเว้ย มังกรออกมาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ขอมังกรอีกทีนึง
Stars stream like a tapestry.
มังกร โอเท่เดี๋ยวขอลอง ulti หน่อยขอลอง ulti ยิง
The moon parts from the constellation.
โอ้โห เป็นประตูมังกรนะทุกคน พอมี skin ปุ๊บหลบได้ หลบได้ ยิง ยิง ยิงยิง
Dwelling high with the North Star.
ยิงยิง ยิง ยิง ยิงยิง
He, dwelling high, the dragon's tail lies with the stars.
เรียกประตูมังกรเรียกประตูมังกรกลับบ่อยังไม่กลับ โอเค กิ้งอีกทีนึง สวย ไปเจอในเกมครับ
The universe brims. Distant starlight twinkles. My heart sets the course, hunting Sirius from afar.
ซิปเข้าฟ้า
ไม่ เจอ
In the art of astronomical calculation, every question has an answer. Every thought yields a discovery.
ลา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  รีบกำลังขึ้นมาครับ
โอเค เดี๋ยวพี่กิ้งยิงมันสักนัดหนึ่ง
รู้ดีนะ
I ask why the ninefold sky moves as it does. For whom do all the stars shine brightly?
โอเคยืนดีน้องยืนดี
Stars stream like a tapestry.
ลา
The climate ever-changing.
ต่อไปเลยมาสองมาสองเฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน
ลงลงพี่ลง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 
ปิดเลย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 
Stars stream like a tapestry.
ปุ้ง
สวยสวยสวย
ต้องฟิกมันต้องฟิกมันต้องฟิก
Stars stream like a tapestry.
โอ้พี่หน่อยพี่หน่อยมา โอ้
The enduring cultural vein. The dragon's legacy spans 1,000 years.
Dragon and Slayer have appeared.
The universe as a board, the stars as game pieces. <laughs>
นาคอสไหวปะวะไอ้เหี้ย
Void.
ตรงแบบล่อๆแล่ๆไหวสัตว์
The skilled hand plucks stars.
นาคอสมันจะเล่นก็ไม่เล่นน่ะ แป๊บนึงนะเฟิร์ส มี ulti ใช่ปะ ulti ไปเลย ulti ไปเลยเออ
The great rock flies, soaring to reach the eight extremities.
ตาย ยาฟิกมา ยาฟิกมาพยายามฟิกแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คอนเซอร์ฮิวต้องเข้า
ดีน้องดีดีดี
The climate ever changing.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
The climate ever changing.
<laughs> แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเล่นต่อเล่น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 
พี่โจมตีไหวเหรอ
The climate ever changing.
มันยกไปแล้วมันยกไปแล้ว ฟอร์เรนไม่ขึ้นมา
The moon parts from the constellation.
ถูกโจมตี
Stars stream like a tapestry.
ผมตาย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Stars stream like a tapestry.
<laughs> นะคอสเอาดีๆนะ
อะไรของนาคอสก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
Align the five latitudes,
ไม่ออกรองเท้าด้วยนะปัญหา
recording the omens of 100 affairs.
มันทำเหี้ยมัน จึ๊กจึ๊ก จักจักยังไงไม่รู้ว่ะ
Stretch across the four seasons, observing the signs of all things.
ออกอันนี้ก่อนเลย ออก
Dwelling high with the North Star.
น่าจะออกเนี่ยอะไรนะ
As the year ends with the Four Seasons festivities, one should return.
งามเหรอ
I seek the secrets of the cosmos, discerning the principles of obscurity and clarity.
พี่กำลังไปพี่กำลังไป ข้างล่างเยอะเพื่อนตายแน่เลยฟอร์เรนเสียล่าง
ตึงเลยว่ะไม่ตึงเลยไม่ตึงเลย
Stars stream like a tapestry.
บนเยอะบนเยอะบนเยอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แป๊บนึงเฟิร์ส
ตึงเลยไม่ตึงเลย
เฮีย
จะไม่มาเติมบนเลยนะเอาจริงไม่เห็นสักรอบเลย
เมดลงเมดลงเมดลงไปเมดลงไป
Stars stream like a tapestry.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
The climate ever changing. The sealed hand plucks star.
ป้อม เลนกลางของเราถูกโจมตี
ป้อมป้อมพี่ป้อมพี่ป้อมพี่ป้อมเออโอเค พอเฟิร์สพอ
Stars stream like a tapestry.
เรา ถึงกลางเสีย ต้องเล่นกลางว่ะพี่เลยไปเคลียร์นี่เสร็จแล้วไปกลางก่อนเลยอ่ะ
เพื่อนมันไม่ทำ wave อ่ะมันทำ wave ไม่เป็นอ่ะคือมันเล่นไม่เป็นเว้ยพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ะ
ต้องช่วยซาต้าการบนอ่ะ
ซาต้ามันจะมากับเราทำไมก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
I seek the secrets of the cosmos, discerning the principles of obscurity and clarity.
มาแล้วไม่ลงเลยสัตว์
Stars stream like a tapestry. The great rock flies, soaring to reach the eight extremities.
บนเยอะบน เยอะ
หายออกแล้ว
The climate ever changes. The dragon's tail lies with the stars.
ตรงนังชิบ หายเลยว่ะพี่ ตอนนี้ผมจะสวนดอกตัวไปครับ ไปแล้ว เฮ้ยพี่
โจมตี
พี่ นาคอสออกไม่ออกรองเท้า
The universe as a board, the stars as game pieces.
เมตาอินเดีย
<laughs> Never mind who comes as the year ends with the Four Seasons festivities.
เหี้ยเลยโคตรช้า เลย
มันคิดว่ามันมี skill แบบซิกแซกไงมันก็เลยจะเล่นไปเรื่อยอ่ะ
โคตรมั่วเลย
Let's go. Chase after that shooting star.
ไม่ออกรองเท้า ไปเจอเนี่ย
หายหมดนะตรงกลางตรงกลาง เดี๋ยวพี่เคลียร์บนก่อน
ไปช่วยพี่เดี๋ยวขึ้นไปช่วย
Stars stream like a tapestry.
มันไม่กล้าไม่กล้าฮายาไม่กล้า มันเป็นป้อมไม่กล้าเล่นหรอก เดี๋ยวเอากลางเดี๋ยวเอากลาง
พุ่มกำลังไป
ไม่ ไอ้บิว
ถอย
เฮ้ยสวยมาก น้อง
Heart from the constellations.
สวยสวยมากสวยมาก
เลย ตาย
ได้กลางต่อ
ได้กลางก็ถอยเลยนะพี่
โอเค
Stream like a tapestry.
มันมาทางพี่ดิมันมาทางพี่มันมาทางพี่
ของเราถูกโจมตี
เว็บบนอ่ะเว็บบน
The heavens move with constancy. The earth's chronicles are orderly.
ทัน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 
I exhaustively observe the universe. The laws manifest in the eight desolations.
เพื่อนกันกลางทันปะวะ
ดีกว่าพี่
เมจจะมากับเราทำวะเนี่ย
I seek the secrets of the cosmos,
เป็นเฮียอะไรก็ไม่รู้ไอสัตว์
discerning the principles of obscurity and clarity.
รวมตัว
The climate ever-changing.
วันนี้นะคอสได้ตัวคอสไม่แต่ไม่ได้นะ
บนเงียบ วะ
Align the five latitudes, recording the omens of 100 affairs.
กลางตึม
Stretch across the four seasons,
นาคอสไปบนทันปะวะ
observing the signs of all things.
ไม่ไปด้วยซ้ำมันจะตีบัฟ
ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเราต้องเล่นตรงเนี้ย
เจ็บที่ หายเลย
Stars stream like a tapestry.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Dwelling high with the North Star.
แม่งยกพี่วะ ดีน้องสวยมาก
The dragon's tail lies with the stars.
สวยครับพี่ชาย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
พี่แล้ว ครับ
ไม่ตายเหรอวะ
Stars stream like a tapestry.
รวมตัว โจมตีป้อมศัตรูเลย
He, hua.
ผมต้องพาพี่กลับขึ้นล้างคอนเหมือนเดิมวันเนี้ย
Stars stream like a tapestry. The moon parts from the constellation. Stars stream like a tapestry.
ต้องถอยก่อน
The universe as a board, the stars as game pieces.
นี่จะแตกแล้วนะผมจะไป สะกิดแม่งเลย
The great rock flies, soaring to reach the as the year ends with
ถอยแป๊บถอยแป๊บถอยแป๊บ
festivities. One should return.
ให้ออกไปเดินตีสักทีไหมพี่
ใจเย็นๆเดี๋ยวพี่ไปกิ้งได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบตรงนั้นมันมีก็เหมือนไม่มีแล้วอะมันไม่กล้ากันแล้ว
The universe brims.
เก็ บกลาง
เดี๋ยวเราเคลียร์กลางก่อนเราเคลียร์กลาง
Distant starlight twinkles. My heart sets the course, hunting Sirius from afar.
เปิดโซนบนเลยเดี๋ยวพี่ เดินไปบน ไป
เยอะพุ่มหน้าเยอะพุ่มหน้าเยอะ
เฮ้ยอย่าเล่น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 
Stars stream like a tapestry.
สายออกเฉย
The dragon's tail lies with the stars.
มันยกมันยก
Our ambition lies in the vastness, defiantly ascending to the ninth heaven in search.
เก็บจัด เลย
Stars stream like a tapestry.
นาคอสเอากลัวบูนะกลัวบูนะ
Come, descend with me to gaze upon the rivers and mountains.
มันในบูเล่น อยู่แค่ว่านาคอสอะเออ
จังหวะนี้นะคอสเหมือนรู้งานวิ่งเข้าไปเฟิร์ส
Stars stream like a tapestry.
มาแล้ว
ดาร์กดาร์ก
Slayer ยังไม่เกิด Dark Slayer ยังไม่เกิด
ทำล่างก่อนทำล่างก่อน
I seek the secrets of the cosmos, discerning the principles of obscurity and clarity. The climate ever-changing. Align the five latitudes, recording the omens of 100 affairs. Stretch across the four seasons, observing
เยี่ยมเยี่ยม
ได้ก่อนนิวมาแล้วมา
the signs of all
มันมามันมา
ดิ
things.
มันมา
The great rock flies, soaring to reach the eight extremities.
Dark Slayer ออกมาแล้ว
นาคอนมึงเมตาอินเดียจัดไอ้เหี้ย
ออกจากคีด้วยเป็นไงล่ะธรรมดาที่ไหนอะ
The climate ever-changing.
เพราะเดี๋ยวมาโซนตรงบัฟฟ้ามันหน่อย
buff ฟ้าศัตรูยังไม่
แม็กอยู่นี่เอ้ยไอ้คิงเนี่ย
มันจะมามันจะมา โอเคพี่ได้แล้วพี่ได้แล้ว
You will obey me.
เล่นในคลิปเล่นในคลิป
<laughs>
ต่อแล้วเฉยต่อเฉย
He. Dwelling high with the North Star.
เจ็บอยู่นะ
ผม ล้างนะผมมีล้างนะ
โอเค
The climate ever-changing.
เฮ้ยยกติดด้วยเหรอ วะ
Stars stream like a tapestry.
พี่ป้อมเป็นหลักโอเคได้
The climate ever-changing. The moon parts from the constellation.
จะตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
Heaven gives birth to all things, but humans are
โอเค
พี่ พาพี่จับคู่คอนเหมือนเดิม